กดเลยฮะ อันนี้คือมันจะเป็นแผนของ คุณปริ้นด้วย ก็อย่างแรกก็คือ อย่างเราจะโฟกัสตัวนี้ก่อน การเขียนรูปเนี่ยมันประกอบไปด้วยแบบนี้ ผมอธิบายให้เข้าใจก่อนเพราะว่าพอผมไปเรียนมาปุ๊บผมเลยรู้เลยว่ามันไม่ใช่พรสวรรค์อะไรเลย มันแบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้เลยฮะ ส่วนแรกก็คือการวาดภาพเนี่ยก็คือหลักศิลปะ หลักศิลปะ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือ แยกเป็นแขนงของการทำงานแขนงงาน สีน้ำก็แขนงงานของสีน้ำนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์รูปแบบผลงานเนี่ย มันเป็นเฉพาะอย่างเช่นสีน้ำก็ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะของสีน้ำทำใช่ไหมครับมันจะเป็นรูปแบบเฉพาะ สีไม้ก็เป็นของเทคนิคของสีไม้ เพราะฉะนั้นหลักศิลปะตัวเดียวกันแต่ว่าแขนงงานอ่ะแยกเป็นการทำงานที่มีผลลัพธ์เป็นเฉพาะสักตัวก็เป็นเฉพาะของสักตัว แต่หลักศิลปะมันใช้ตัวเดียวกันก็คืออย่างสีน้ำสีไม้ สักตัวดออิ่งอะไรพวกอย่างนี้นะครับมันเป็นการเขียนลักษณะประจันหน้าแบบนี้มองประจันหน้าแบบนี้ มองอ้อมไปด้านหลังมองไม่เห็นก็เท่ากับว่า เป็นลักษณะมองประจันหน้าเนี่ยคือจิตรกรรม จิตรกรรมคือเมนใหญ่ของทุกแขนงงานของการเขียนรูปไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก ขึ้นชื่อว่าเขียนบนกระดาษแล้วมันก็ต้องใช้หลักเดียวกัน จิตรกรรมนะครับความสวยงามก็เลยตัดออกไปก่อน ทีนี้มาดูหลักศิลปะมันก็เลยแยกออกเป็นแบบนี้ ที่เขาบอกว่า พอเราจะเรียนแบบนี้ครับก็คือเรียนไปทางด้านแขนงงานก่อนเทคนิคสัก จะไม่ถึง10แผ่น มาดูว่าทำไมเทคนิคสักเราไม่ถึง10แผ่นนะครับ มีเหตุผลที่ไม่ถึง10แผ่นด้วยนะครับเราจะเรียนไปที่เทคนิค สักก่อนแขนงงานก่อนทำไมถึงว่าแบบนั้นเพราะว่าหลักศิลปะเนี่ยเราเรียนตลอดชีพส่วนพวกนี้เราเรียนบนหนังเทียมเนี่ยคือเรียนแค่ทำความเข้าใจของอุปกรณ์มาทำงานอะไรได้บ้าง ที่ตอบโจทย์ของเครื่องมือจิตรกรรม เครื่องมือจิตรกรรมคืออะไรเครื่องมือจิตรกรรมคือการขีดเขียนแบบนี้ ยังไม่ขึ้นรูปทรงนะครับเครื่องมือจิตรกรรมที่ใช้สร้างภาพต่างๆเครื่องมือจิตรกรรมนะฮะเครื่องมือ จิตรกรรมที่ใช้ในการวาดขีดเขียนภาพต่างๆนะครับ สวยไม่สวยตัดออกไปก่อนถูกต้องไม่ถูกต้องตัดออกไปก่อนก็จะเป็น สิ่งที่ใช้ขีดเขียนประกอบไปด้วยหนึ่งคือเส้น เส้นมีกี่แบบเส้นมีสองแบบ แยกเป็นเส้นเท่ากันปื๊ดกับเส้นที่เป็นน้ำหนักเข้มและอ่อนแบบนี้ เนี่ยก็คือเท่ากัน กับน้ำหนัก จะไปใช้รูปทรงอะไรก็แล้วแต่ไม่หลุดสองเส้นนี้นะครับ อันที่สองคือเพน เพนก็คือพื้นที่กว้าง อันที่สองคือ plane plane คือพื้นที่กว้างแบบนี้ วงเล็บพื้นที่กว้าง ก็มีสองลักษณะเหมือนกันครับก็คือ พื้นที่กว้าง ยาวๆหน่อย พื้นที่ที่มันระบายสีทุกสีเท่ากันในพื้นที่ นะครับจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำสีอะไรเงี้ยก็คือทำให้มันเท่ากันทุกพื้นที่ทั้งพื้นที่อันที่สองก็คือไล่เป็นน้ำหนักเข้มไปอ่อน เข้มไปอ่อนก็คือเท่ากัน กับมีน้ำหนัก นี่ อันที่สามก็คือสเปซที่ว่าง ที่ว่างเนี่ยก็เป็นงานนะครับให้ความรู้สึกของหนึ่งที่ว่าง ให้ในเรื่องของ วัตถุวาว สอง จังหวะและลีลาช่องไฟจังหวะ และลีลาหรือช่องไฟ สามมันส่งผลกันต่อการเคลื่อนไหวนะการเคลื่อนไหว เพราะว่าไม่มีเส้นไหนเบาเท่าที่ว่างไม่มีเส้นไหน ก็ต่อให้เป็นดินสอกดเส้นเล็กก็ยังหนักกว่าที่ว่างนะครับเพราะฉะนั้นเขียนรูปก็ต้องใช้ที่ว่าง ให้ดูมีความเคลื่อนไหวเช่นเขาใช้คำที่เขาผ่า background ใส่ตัวปลาคาร์ฟทำให้ปลาคาร์ฟดูเคลื่อนไหวนั่นแหละฮะ ถ้าเขียนแบบนี้คือที่ว่าง ที่ว่างจะให้อารมณ์วัตถุวาวนะถ้าเราเขียนรูปโดยที่ไม่ต้องใช้สีขาวก็ต้องคัดแสงเงาเข้มๆแล้วก็ปล่อย contrast ตัดที่ว่างเพราะฉะนั้นที่ว่างเราไม่ปล่อยแบบไม่มีเหตุผลนะครับ ที่ว่างให้ความเคลื่อนไหวแบบนี้ เนี่ยก็คือปึ๊บเพิ่มเข้าไปมันก็จะดูเคลื่อนไหวอันนี้ไม่มีที่ว่างอันนี้เพิ่มเข้าไป จะดูมีความเคลื่อนไหวจะใช้ได้ก็ต้องกำหนดทิศทางอันนี้ก็จะเรียนละเริ่มยกไปใช้แล้วแต่ที่แน่ผมให้ดูแบบนี้ก่อนก็คือที่ว่างมันคืองานไม่ใช่ปล่อยพื้นที่เปล่าๆนะครับ แล้วก็อันที่สี่ คือความสามารถของอุปกรณ์ขีดข่วน dot ตอบโจทย์เรื่องของ texture พื้นผิว นี่ฮะความสามารถที่มันแตะกันนะวัตถุหนึ่งแตะไปอีกวัตถุหนึ่งให้มันเกิดร่องรอยขีดข่วน dot หมดแล้วฮะ อันนี้คือเครื่องมือวาดภาพ realistic ภาพเหมือนไทยสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยล้วนใช้แล้วแต่ใช้พวกนี้วาด ส่วนวาดได้ไม่ได้นะมันต้องเรียนคณิตศาสตร์ของศิลปะ หลักศิลปะเนี่ยก็ ต้องมาเรียนมิติและระยะ ด้วยกฎ perspective นั่น กฎบังคับเขียนรูปให้ถูกต้องอันนี้แค่เราไม่ได้เรียนมาเฉยๆฮะเดี๋ยวผมอธิบายก็ อันที่สองเมื่อเรา เขียนมิติและระยะได้อย่างถูกต้องแล้วอย่างเช่น เส้นนำสายตาเรามองประจันหน้าแบบนี้ผมวาดกล่อง อันนี้ดูภาพรวมนะครับอันนี้กล่องถ้าผมจะเห็นมุมบนกล่องเห็นมากภาพวาดเห็นมากสุด3ด้านใช่ไหม เส้นนำสายตามาแบบนี้ ของคุณปิ๊กเคยเรียนอันนี้ไหม ไม่เคยครับอ๋ออันนี้มันมัธยมไม่ได้สอนมหาลัยก็สอนแค่วิศวกรรม ศิลปกรรมแล้วก็สถาปัตยกรรม และเขียนแบบ อะไรแบบนี้นะครับคณะอื่นไม่ได้เรียนเลยก็เลยทำให้ แค่เราไม่รู้นะครับว่าหลักการการเขียนนะมิติระยะ อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้เราก็เรียนเข้าไปเพิ่มก็ได้แล้วอย่างเงี้ย นี่มันก็จะเป็นกล่องที่มองจากมุมบนนะครับไม่มีผิดเพี้ยน ผมเปิดฝากล่องขึ้นปุ๊บก็ต้องอยู่เหนือเส้นโฮส V1 และ V2 อย่างเงี้ย ปุ๊บเปิดเยอะมาหน่อย นะ คือเราแค่ไม่ได้เรียนเนี่ยมันเลยทำให้เราวาดรูปมิติและระยะไม่ถูก เราประดิษฐ์อุปกรณ์เอง ปึ๊บแล้วก็วิ่งมาอย่างตัวนี้ นี่วิ่งมาปึ๊บ วิ่งมา จากเส้นนี้ มันจะมั่วไม่ได้เลยพวกนี้ นี่ก็วิ่งมาจากเส้นนี้ นี่ก็วิ่งมาจากเส้นนี้ นี่ วิ่งมามันเละนะวาดยาก ที่แน่ๆก็จะเห็นเป็นลักษณะกล่องที่เป็นแบบนี้ ฝาเปิด นี่ที่ยกลอยอยู่บนกล่องนี้ นะครับมันก็กลายเป็นว่านี่แหละก็คือมิติระยะเมื่อเราเขียนมิติระยะนะครับ วิธีการเขียนง่ายก็คือใช้เลขาคณิตมาเขียนนะครับพวกเลขาคณิต มีอะไรบ้างก็คือมีทรงเหลี่ยมกับทรงโค้ง นะครับก็ทรงเหลี่ยมก็เหลี่ยมยังไงก็แล้วแต่มันก็จะ หลักๆก็เหลี่ยมแบบนี้ทรงโค้งก็มีแค่อย่างนี้ใช่ไหมครับ กับแบบนี้คือทรงกระบอกแต่ จากรูปร่างแบบนี้ เราต้องใช้ กฎ perspective ดึงขึ้นสู่รูปทรงอย่างนี้รูปทรงก็เริ่มเป็นกล่องแบบนี้ จะดึงให้มันถูกต้องก็ต้องใช้มิติระยะอันนี้เราก็จะไปเรียนตอนท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็ถึงจะใส่แสงเงาได้ สังเกตภาพวาดหลายๆภาพใช้เลขาคณิตไปควบคุมโครงสร้างการวาดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นใบหน้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้พวกนี้ควบคุมในการวาดภาพเพราะว่ามันจะได้หาเหลี่ยมรับแสงได้ง่าย อย่างเงี้ยแสงเข้าฝั่งนี้มันจะได้หาเหลี่ยมแบบแสงเงามืดอย่างเงี้ยได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่มีรูปทรงแบบนี้ไปทำปุ๊บเราจะขึ้นแบบขึ้นรูปยากเช่นขึ้นกล่องก็เพี้ยนใช่ไหมครับแบบเนี้ยบางทีขึ้นกล่องบางคนก็ กล่องมันไม่ถูกต้องเงี้ยมันกลายเป็นว่าใส่แสงเงาไม่ได้ มันกลายว่าดูแล้วบิด เบี้ยวเพี้ยนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้คือกฎบังคับของการเขียนรูป เมื่อ มิติระยะได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มเมคอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ มิติระยะเนี่ยจะถอดจากเลขาคณิต อันที่สองก็จะเริ่มกำหนดแสงและเงา ก็ได้โดยการจำลองแสงจริงความเข้าใจจริงคือแสงเข้าตรงนี้อันนี้ต้องเรียนจำลองจริง แสงเข้าตรงนี้เงามืดก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แสงเข้าตรงนี้เงามืดก็ต้องอยู่ด้านในนี้อันนี้ก็ต้องเห็นร่องรอยของเงามืด ลักษณะของเงามันจะมีแบบไหนบ้างถ้ามันอยู่ใกล้วัตถุมันก็จะเข้มกว่าเช่นอย่างเงี้ย ใกล้วัตถุอย่างเช่นใกล้กระดาษถ้าผมมอง คือถ้ามันใกล้วัตถุปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะเข้มกว่าแล้วก็ จะเป็นลักษณะถ้าอยู่ใกล้พื้นวัตถุระนาบซึ่งกันและกันตรงนี้จะเข้ม หลังจากนั้นถ้ามันห่างระยะห่างออกมันจะเริ่มอ่อนอันนี้ก็จะเรียนจากของจริง ในโลกจิตรกรรมนะครับแสงเงาเนี่ยไม่มีน้ำมันไม่มีของแข็งของเหลวมีแต่วัตถุด้านและวัตถุวาว การให้ค่าแสงเงาวัตถุด้านมันจะนุ่มฟุ้งเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นวัตถุวาวมันจะเงาสะท้อนแสงคอนทราสต์ตัด อย่างเช่นมันจะมีสันแสง พวกนี้คือเราเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ไง ต้องหาดูวัตถุวาวจริงๆมันจะมีสันแสงแบบนี้อันนี้วัตถุใสไง วัตถุวาวจะมีสันแสงคอนทราสต์ตัดถ้าเป็นแบบนี้เขียนรูปออกมาปุ๊บ วัตถุวาวจะมีสันแสงปะทะ ตรงแสงเข้าอย่างนี้เลย เว้นแสงคอนทราสต์ ตัดสันแสงถ้าวัตถุวาววัตถุด้านเนี่ยมันจะนุ่มฟุ้ง แสงเงาจะนุ่มฟุ้งเกาหากันอย่างเงี้ยนะครับมันจะเกาหากันส่วนอันนี้จะตัดที่สันแสง เพราะฉะนั้น ศิลปินเขียนให้มันเกิดแค่ความวาวและความด้าน อันที่สามก็คือ เมื่อใส่แสงเงาได้แล้วมันก็จะเริ่มมีเรื่องของสีมาประกอบนะฮะ สีแสงเงาเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับมันต้องอ้างอิงอะไรอ้างอิงสีแสงเงาเนี่ยต้องเป็นหัวข้อเดียวกันถ้าเรียนจริงนะผมมองว่าไม่ควรแยกกันอย่างเช่นแสงเงาของสีอย่างเงี้ยน้ำสีเขียวก็มีแสงเงาของสีเขียว น้ำเงินก็มีแสงเงาของน้ำเงินใช่ไหมครับ ที่สีมันเปลี่ยนไปมันเกิดจากแสงของบรรยากาศมาย้อมของสีเขียวนั้น มาย้อมของสีสีนั้นอย่างเช่น เอาเสื้อตัวนี้ใช่ไหมสีเขียวไปถ่ายรูปตอนเที่ยงเสื้อตัวนี้มันก็จะออกเขียวขาวฟ้า ถ้าผมเอาเสื้อตัวเดิมไปถ่ายรูปตอนเย็น เขียวตัวนี้มันก็จะออกเขียวเหลืองส้มมันอ้างอิงกับอะไรอ้างอิงกับแสงที่มันย้อมเสื้อตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีแต่สิ่งที่ทำให้ภาพถ่ายเปลี่ยนสีก็คือแสง มันจึงต้องเรียนด้วยกันไงสีแสงเงาไม่เรียนแยกกันแต่เราจะเริ่มทำสีแสงเงาเนี่ยเป็นหัวข้อที่ควรเรียนด้วยกันแต่ว่า step ของการทำเนี่ยไปดำขาวดำก่อน เพราะว่าขาวดำมันจะให้เราฝึกในเรื่องของมิติและระยะได้ก่อน ขาวดำจะงานขาวดำเนี่ยจะบอก แสงเงาเนี่ยไม่ใช่ขาวดำนะครับแสงเงาเนี่ย แสงเงาคือการให้ค่าน้ำหนักเข้มไปอ่อนเนี่ยมันจะบอกในเรื่องของความหนา หนาลึกตื้นหนาบางแล้วก็ หยาบด้าน มันวาวพวกนี้แล้วก็มิติและระยะนะครับแสงเงาจะให้ค่าของมิติระยะ ให้ค่าความหนาความกว้างความบางอะไรพวกนี้นะครับให้เป็นอารมณ์แบบนั้นส่วนสีเนี่ยจะให้เป็นทางด้านความรู้สึกของอารมณ์ อย่างเช่นเราเห็นสีแดงอย่างเงี้ย สีแดงก็รู้สึกตกใจรู้สึกแบบนั้นเราเห็นสนามหญ้าสีเขียวรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราตัดสีสันออกเราจะเห็นเขียนสนามหญ้าก็จะเห็นแค่มิติและระยะ แต่ไม่เห็นไม่ได้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นดอกไม้สีแดงดอกไม้สีหม่นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีมันก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเป็นขาวดำอะไรอย่างเงี้ยขาวดำจะให้ความรู้สึกที่เราดูเนี่ยแค่ ระยะ แค่มันใกล้ไกลแค่มันหนาหรือมันบางนะครับอารมณ์จะใช้ได้ดีก็ต้องใส่งานสี จะให้มีเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เข้าไปร่วมนะครับตกใจบ้าง รู้สึกสดชื่นบ้างรู้สึก อึดอัดบ้างนั่นแหละคือสีจะบอกแบบนั้นได้ดีนะครับส่วนมิติระยะจะเป็นแสงเงาบอกอารมณ์ไม่ดีเท่ากับสีประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไม่งงแล้วมันจึงต้องเรียนด้วยกันนะ มันจึงต้องไม่ใช่ว่าเอาแต่ขาวดำอย่างเดียวมันไม่ได้มันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันไง บางคนว่าจะเอาแต่งานขาวดำไม่เรียนรู้ไปก่อนแล้วส่วนจะไปทำเนี่ยมันค่อยอีกแบบใช่ไหมครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่งั้นเราจะให้แค่มิติและระยะแต่เราไม่สามารถถ่ายทอดให้เกิดความเป็นความรู้สึกได้อย่างเงี้ยเพราะศิลปะจริงๆมันต้องตอบโจทย์ไปทางด้านความรู้สึกใช่ไหมครับ เมื่ออันนี้ก็ต้องเรียนจำลองหลังจากนั้น เราก็ต้องมาเรียนตัวนี้เพิ่มนะครับก็คือ anatomy เพราะ anatomy บังคับเลยนะ ไม่งั้นเราไม่สามารถ เขียนตัวละครได้เราจะเขียนได้แต่ background นะเนี่ยพวกนี้เขียนได้แต่ background เขียนได้แต่ต้นไม้เขียนได้แต่แม่น้ำภูเขาแต่ไม่สามารถเขียนตัวละครจุดเด่นนะฮะส่วนใหญ่เราใช้ตัวละครเป็นจุดเด่นนะฮะในการเล่าเรื่องราวภาพวาดใช่ไหมครับไม่ค่อยมีถ้าเราไปเจอภาพมีแต่ภาพวิวทิวทัศน์ หรือมีแต่คลื่นน้ำญี่ปุ่นมีแต่อะไรมันก็ไม่มีจุดเด่นใช่ไหมมันก็ขายไม่ได้จึงต้องเรียนอะไรครับ anatomy เข้าไปซึ่งมันเป็นตัวละครนะครับอย่างเช่นเขียนเทวดาแล้วก็เขียนแขนขาหักอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าจุดเด่นก็ผิดเพี้ยนไม่มีพลังเพราะฉะนั้น anatomy จึงเป็นสิ่งที่บังคับเหมือนกันในการเรียนเข้าไปเพราะไม่งั้น ไม่งั้นมันหาตังค์ไม่ได้ส่วนใหญ่เขาก็สักมันก็จะต้องมีตัวละคร หน้าคาบุกิก็ต้องใช้ anatomy ใช่ไหมครับ ก็เราค่อยๆเรียนไปทีนี้เราเรียนก้าวกระโดดได้ผมก็คิดว่าใช้ตู้ไฟเรียนศึกษาไม่ต้องใช้ความแม่นยำพวกนี้ใช้ความแม่นยำเหมือนการโยนเหรียญนะ พวกนี้ไม่ได้ใช้ความเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้พรสวรรค์เลย มันใช้ในเรื่องของความเข้าใจนะครับกับความชำนาญเมื่อเราเรียนปุ๊บเราจะเริ่มนึกภาพออกอย่างน้อยถ้าเราเรียนที่นี่มันจำเป็นต้อง หนึ่งแหละมันต้องยาก ใช่ไหมครับมันต้องยากที่นี่เพราะไม่งั้นมันเท่ากับว่ามาไกลแล้วมันก็ได้เท่าเดิม โจทย์มันเลยต้องยากขึ้นไปตลอดเพราะว่าเราต้องเรียนสิ่งที่แทบไม่รู้เลยผมก็ต้องผลักโจทย์ เพื่อให้นักเรียนขยับไม่ได้แกล้งครับผลักโจทย์ให้นักเรียนคนนี้น่าจะไปแบบนี้แบบของคุณอู้เห็นไหมผลักคุณอู้ไม่ได้เรียนศิลปะมาอย่างเงี้ยก็อาศัยว่าผลักโจทย์ ก็ต้องยากโอ๊ยไม่เคยทำไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วก็การพัฒนา จะอยู่ที่การคอมเมนต์เพราะว่าเราอ่ะเวลาเราสร้างงานหนึ่งชิ้นนะครับเราจะสร้างตามที่เราเข้าใจมากที่สุด ตามที่เราเคยเห็นมาตามที่เราเคยทำมาตามที่เราเคยเข้าใจมา มากที่สุดมันโกหกไม่ได้ใช่ไหมพวกนี้มันต้องทำตามที่เราเข้าใจ หลังจากนั้น มันจะออกมาเป็นหนึ่งผลงาน มันจะมีวงจรการทำงานแบบรู้มาเท่าไหร่รู้แบบนี้เคยเรียนตอนนี้เคยเห็นตอนนี้เคยทำมาเคยได้ยินเข้ามาเราจะทำออกมาเป็นหนึ่งผลงาน หลังจากนั้นก็คือ ผมมีหน้าที่เข้าไปคอมเมนต์หนึ่งผลงานนั้นให้เกิดการพัฒนาจากสิ่งที่ไม่รู้เข้าไปอัดในการทำงานต่อไปไงอย่างเช่นวงจรสีไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้สีโทนหลังจากนั้นผมก็จะมาคอมเมนต์แบบนี้ก็คือสิ่งที่ไม่รู้เข้าไป ตรงไหนที่ดีอยู่แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยตัวแค่ตัวอย่างว่าตรงนี้โอเคแล้วดีแล้วแต่ตรงไหนที่ไม่รู้น่ะเราจำเป็นต้องศึกษาตรงนี้ไง มันถึงจะได้เพิ่มเข้าไปสู่ของวงจรการทำงานใหม่อีกรอบ ก็จะเพิ่มเฮ้ยวันนี้รู้เรื่องสีก็ยัดเข้าไปอีก พอทำออกมาเสร็จปุ๊บออกมาเป็นผลงานหนึ่งชิ้นออกมาวางไว้ผมก็จะเข้าไปคอมเมนต์เหมือนของคุณรู้ เราก็จะทำสิ่งที่เราเข้าใจที่สุดเหมือนเดิม หลังจากนั้นเมื่อได้ผลงานออกมาผมก็จะเข้าไปคอมเมนต์อีก ผมมีหน้าที่คอมเมนต์สวยมากที่สุดแค่ไหนก็ต้องคอมเมนต์ใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนก็เป็นไงคอมเมนต์แบบไม่ได้ด่านะครับคอมเมนต์เรียกว่าคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์ อัดเข้าไปอีกในเรื่องของเมื่อได้เรียนศิลปะมันก็จะมีแค่เหลือไม่กี่อย่างนะครับมันเหลือแค่ realistic ภาพเหมือนเขียนคือไม่ต้องคิด เขียนสิ่งที่ตามองเห็น ก็ถ้าเป็น realistic แล้วก็มาก็ คอมเมนต์ในเรื่องของ realistic ใช่ไหมครับอย่างเช่นมีแบบมีอะไรเงี้ย ก็คือเขียนสิ่งที่ตามองเห็นเนี่ยคือภาพเหมือน มันก็จะมี step ของมันอยู่หลังจากนั้นเมื่อเขียนภาพเหมือนได้แล้วทุกอย่างได้แล้วเฉียบขาดได้แล้ว ก็ต้องไปสู่แนวความคิดหรือว่า surrealist ผมก็ต้องคอมเมนต์แนว surrealist ก็คือแนวความคิดจินตนาการตัวนี้ต้องแพงกว่าภาพเหมือนเพราะภาพเหมือนใครก็เขียนได้ถ้าเข้าใจพวกนี้ ก็เขียนได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักเขาเรียกว่า มันเป็นศาสตร์และศิลป์ตัวนี้ส่วน surrealist หรือจินตนาการตัวเป็นคนหัวเป็นกระทิงเนี่ย หรือไม่ก็ หนุมานพระพิฆเนศ ทศกัณฐ์นั่นคือ surrealist หมดเลยไม่มีตัวตนไม่มีจริงใช่ไหมครับแต่เอาสิ่งที่มีอยู่จริงบนโลกมารวมกัน แต่ไม่มีอยู่จริงบนโลกนั่นแหละคือจินตนาการประกอบ นั่นแหละก็คือใช้จินตนาการประกอบเข้าไปด้วยอย่างนี้มีชิ้นเดียวแน่นอนถ้าเราต้นกำเนิดขึ้นคิดแบบนี้ตัวนี้จะต้องมีในเรื่องของ คือมันต้องเขียนถึงใช่ไหมครับมันแลกด้วยกันที่ว่าถ้าไม่เข้าใจอนาโตมีเขียนทศกัณฐ์ก็กระดูกหักดูไม่ดุร้ายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเขียนสิ่งที่ตามองเห็นก่อน พอเราเขียนสิ่งที่ตามองเห็นได้เฉียบขาดแล้วหลังจากนั้นก็ จะเริ่มถอดเขาเรียกว่าถอดจินตนาการแล้วก็คือต้องมีแรงบันดาลใจและแหล่งที่มาของความคิดงานศิลปะชิ้นนั้นจึงจะมีพลังไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า ไม่มีพลังทำมาแต่ไม่มีพลังอย่างเช่น ผมปั้นประติมากรรม ผมปั้นเนี้ยเอาสิ่งนี้มาแล้วผมมาปั้นใหม่กับสิ่งเนี้ยมาปั้นใส่กันแล้วแต่ท้าทายสายตาให้มันดูเหมือนมันตั้งได้ แต่ทีเนี้ยมันดูแล้ว มันเสียเวลาตรงที่ว่าทำทำไมใช่ไหมครับมันไม่มีพลังที่จะทำให้คนสะกดคนหรือไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยนอกจากสู้อย่างเงี้ยปล่อยให้เขาใช้เทคโนโลยีหล่อดีกว่าอย่างเงี้ยเสียเวลาปั้นนาน เพราะว่าแรงบันดาลใจไม่มีแรงบันดาลใจคืออารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมครับในเรื่องของ รักโลภโกรธหลงนี่แหละแรงบันดาลใจอะไรหลังจากนั้นแหล่งที่มาความคิดคือสิ่งที่อยู่รอบข้าง มาถอดเช่นผู้หญิงกับดอกไม้อย่างเช่น อะไรอ่ะที่มัน แรงบันดาลใจอย่างเช่นรังมดสมมติว่าผม อันนี้ก็คือแนวความคิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับไม่มันจะต้องมีที่ไปที่มาอยู่มันถึงจะมีพลัง ผมยกตัวอย่างเช่นผมอยู่กรุงเทพมานาน ผมรู้สึกว่าอึดอัดอารมณ์ความรู้สึกแล้วนั่นคือแรงบันดาลใจวุ่นวายอึดอัดรถเยอะ แหล่งที่มาของความคิดผมก็อาจจะเดินไปเจอรังมด ผมก็เอามาประกอบกับแรงบันดาลใจอาจจะมดก็เป็นสัตว์สังคมแต่ทีเนี้ยผมเปลี่ยนทั้งรังในรังมดนั้นอาจจะมีช้อนประกอบไปด้วยเป็นตัวสไลเดอร์อาจจะมีกระป๋องนมเป็นตัวทำรังเป็นตึกคอนโดคือเอามาประชดประชันสังคมก็ได้ใช่ไหมครับธรรมชาติโดนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มดไปจับขวดเหล้าถ้าประชดประชันสังคมมืดกิเลสหน่อยก็เอาขวดเหล้าขวดเบียร์ไปทำรังของมดชีวิตอยู่อะไรพวกนี้ อะไรอย่างเงี้ยคือนั่นแหละคือเอามาประกอบ กับแรงบันดาลใจแหล่งที่มาความคิดคือรังมด แรงบันดาลใจคืออารมณ์ความรู้สึกก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราเกิดความรู้สึกเอามารวมกันหลังจากนั้น ก็จะเกาผลงานเกิดมามีเรื่องราวขึ้นนั้น มันถึงจะเป็นเขาเรียกว่างานแนวความคิด งานแนว surrealist realistic ภาพเหมือนเนี่ยภาพเหมือนไม่ต้องคิด เขียนอย่างที่ตาเห็นใช้ความเข้าใจและความชำนาญพวกนี้ถ่ายทอด อันสุดท้ายคือ abstract Abstract คือนามธรรมเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำงานแบบลักษณะหมู่อย่างเช่น เก้ายอดยันเก้ายอด abstract เนี่ยจะไม่บอกรูปทรง คือเก้ายอดเนี่ยสำหรับกับกลุ่มคนนี้รู้สึกว่าป้องกันผีได้กับอิสลามเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเพราะฉะนั้น abstract จะ